ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านชนะแห่ง อธิการบดี รองอธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ทั้ง สิบเอ็ด สถาบันอุดมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ประธานคณะกรรมการบริหารการแข่งขันนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในนามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านชนะเก้งพิบูลได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ การแข่งขันกีฬาทัวร์นาเมนต์ของมหาวิทยาลัยในสถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้การแข่งขันกีฬาเป็นสื่อกลาง สอง เพื่อบุคลากร นักศึกษาเก่า หันมาสนใจรักการกีฬา มีความรู้สึกโจ้ สาม มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ สี่ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น ห้า มหาวิทยาลัยพายัพ หก บรมราชชนนีเชียงใหม่ สิบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยทำการแข่งขันทั้งสิ้น สี่ ชนิดกีฬาได้แก่ฟุตบอลทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดียิ่ง ดังมีรายนามดังต่อไปนี้
การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาทัวร์นาเมนต์ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สี่ University Sports Tournament of Chiang Mai ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ ผมมีความยินดีที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนับว่าเป็นการสร้างเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ที่เข้มแข็งและดียิ่ง สร้างความสมัครสมานสามัคคี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาทัวร์นาเมนต์ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สี่ University Sports Tournament of Chiang Mai ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้
ประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับการแข่งขันแห่งนี้นะครับก่อนอื่นคงต้องขอเรียนเชิญคณะกรรมการจากทั้ง สิบเอ็ด สถาบันนะครับ พร้อมกันบริเวณด้านหน้าป้ายของสถาบันอาชีวศึกษา วิทยาเขตเชียงใหม่ตอนนี้เลยนะครับ ลู่วิ่งด้านหน้าของทางอาจารย์ของท่านที่จะทำการแสดงนะครับหากมหาวิทยาลัยใด ที่มีทำการแข่งขันตามลำดับนะครับโดย
ทอดทิ้งทุ่งลางวันและวันผ่านเดือนเหมือนเดินทางใจ ตะวันส่องแสงสามแสงลงมาทางมาทางใหม่ รวมจิตรวมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ่ยใจเรามันเหมือนทานตะวัน เชิดแสงแรงฟันกำลังมีตะวันสีทองส่องใส เชิดแสงแรงฟัน กลางละวีตะวัน สีทองส่องใส
ไปไม่วิ่งตัด